ข่าวเด่นในช่วงนี้เริ่มที่ความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจค่ะ กรมส่งเสริมการส่งออกได้ปรับเป้าหมายการส่งออกใหม่ โดยคาดว่าจะติดลบเพียง 6% จากเดิมที่คาดว่าจะติดลบสูงถึง 8.1%
ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย
นายบรรพตหงทองอธิบดีกรมส่งเสริมการส่งออกคาดว่าการส่งออกในปีนี้จะมีมูลค่าประมาณ
การค้าเกินดุลของเราเดือนเดียวนี่ 140 ล้านเหรียญสหรัฐ นะครับแต่ทั้งปีเนี่ยเราเกินดุลมาแล้วครับซึ่งตัวเลขนี้จะแจกทั้งหมดเลยนะฮะ
64,000ถึง 65,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 2.9 ล้านล้านบาท
เดือนกันยานี่เราส่งออกคิดเป็นสินค้าที่
หรือลดลงติดลบ 6% เมื่อเทียบกับปีก่อนซึ่งนับว่าดีขึ้นกว่าเดิมที่ประเมินว่าการส่งออกในปีนี้จะติดลบ
เพิ่มขึ้นส่วนสินค้าที่ตัวที่ลดลงก็จะมี
8.1% ทั้งนี้เนื่องจากการส่งออกไปยังตลาดสหรัฐอเมริกาหลังจากเกิดเหตุวินาศกรรมในสหรัฐไม่ได้แย่ลงมากอย่างที่คาดคิดสำหรับสินค้าส่งออกที่ยังมีทิศทางที่ดีขึ้นได้แก่สินค้าประเภทผลิตภัณฑ์ยาเครื่องมือแพทย์และเครื่องสำอางส่วนดุลการค้าในปีนี้ยังคาดว่าไทยจะเกินดุลการค้ามากกว่า 2,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนื่องจากในช่วง 9 เดือนไทยเกินดุลอยู่ประมาณ 2,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เลื่อนการออกพันธบัตรวงเงิน 320,000 ล้านบาทเพื่อชดเชยความเสียหายให้แก่กองทุนฟื้นฟูออกไปเป็นปีหน้าค่ะ หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่าสาเหตุที่ต้องเลื่อนการออกพันธบัตรวงเงิน 320,000 ล้านบาทออกไปจากเดิมที่จะออกในปลายปีนี้เนื่องจากร่างพระราชบัญญัติบริหารหนี้สาธารณะผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรไม่ทันในสมัยประชุมนี้ดังนั้นจึงต้องรอให้สภาพิจารณาในสมัยการประชุมหน้าซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาอีก 6 เดือนสำหรับสาเหตุที่ต้องมีการออกพันธบัตรวงเงิน 320,000 ล้านบาทเนื่องจากได้ประเมินความเสียหายของกองทุนฟื้นฟูในอีก 3-4 ปีข้างหน้าพบว่าจะมีความเสียหายประมาณ 1,386,000 ล้านบาทซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลชดเชยความเสียหายให้แล้ว 500,000 ล้านบาทส่วนที่เหลือจึงต้องทยอยออกพันธบัตรเพื่อชดเชยความเสียหายให้แก่กองทุนฟื้นฟูที่เข้าไปรับภาระหนี้เสียหายให้แก่สถาบันการเงินในช่วงเกิดวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศอย่างรุนแรง และในช่วงนี้ติดตามชมผลมวยไทยจากเวทีลุมพินีเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ ที่ชมอยู่นี้เป็นการชกในพิกัด 142 ปอนด์โชคดีปอประมุขฝ่ายแดงพบกับวิมเบิลดันศูนย์กีฬาวัดเกต 3 ยกแรกวิมเบิลดันเป็นฝ่ายเดินเข้าปล้ำตีเข่าแต่โชคดีอาศัยจังหวะฝีมือดักเตะดักแทงเข่าตอบโต้แบบไม่เป็นรองยกที่ 4 วิมเบิลดันยังเดินออกอาวุธแต่กลับถูกโชคดีชิงจังหวะดักเตะดักแทงเข่าจนทำอะไรไม่ถนัดหมดยกที่ 4 โชคดีได้เปรียบชัดเจนมายกสุดท้ายวิมเบิลดันพยายามเดินออกอาวุธแต่โชคดีถอยวนไม่ยอมแลกด้วยครบ 5 ยกโชคดีชนะคะแนนไปแบบขาดลอยส่วนผลคู่อื่นมีดังนี้ศักดิ์อนันต์เกียรติกำธรชนะคะแนนพนมทวนสิงห์วังเข้ฤทธิเดชทอแสงหิรันแพ้คะแนนสิงห์นำโชคสเรืองสวัสดิ์กุมารทองสสุนันทาแพ้คะแนน TKO จงอางไฟลูกบ้านใหญ่ยกที่ 3 สายฟ้าเกียรติหมู่9แพ้คะแนนเทพยุทธเกียรติวนารามแพรวพราวเพชรพรพรมแพ้คะแนนพิสุทธิ์เล็กพอสภูลสวัสดิ์และคู่เอกนำศักดิ์น้อยยุทธการกำธรชนะคะแนนมันจาเกียรตินภาชัย และกลับมาติดตามชมข่าวที่น่าสนใจได้อีกครั้งในช่วงข่าวเด็ดภาคดึกหลังจบรายการสัญญามหาชนค่ะ
ช่อง7สีร่วมกับ Regency บรันดีไทย เสนอ สปอร์ตทิปส์ ถ้าหากว่าท่านนักกอล์ฟเล่นช็อตระเบิดทรายข้างกรีนนะครับแล้วก็ตีทีเดียวไม่ขึ้นนั้น สาเหตุหลักๆ อาจจะมาจาก 2 อย่างครับ อย่างแรกก็คือ ตอนสวิงนั้นช่วงล่างทำงานมากเกินไปครับ พอช่วงล่างทำงานมากเกินไปนั้นตัวจะโยจะ sway อย่างที่ 2 ก็คือ backswing ชันเกินไป พอชันเกินไป downswing นั้นจะตีอัดลงไปในทรายลึก แล้วก็ตีไม่ผ่านทราย และสาเหตุทั้งสองอย่างครับช่วงล่างทำงานมากเกินไปก็ดี backswing ชันเกินไปก็ดีสืบเนื่องมาจากว่ายืนแคบเกินไป ดังนั้นครับเล่นช็อตระเบิดทรายนั้นขอให้ยืนกว้างกว่าปกตินะครับสัก 6 นิ้ว การยืนกว้างทำให้ช่วงล่างทำงานน้อยลง แล้วก็ backswing ไม่ตั้งชัน เท่านั้นเองครับ รับรองว่าผลงานจะออกมาดี ดูนะครับ ระเบิดทรายข้างกรีนครับยืนกว้างกว่าปกตินะครับ 6 นิ้ว อย่าลืมนะครับช็อตระเบิดทรายข้างกรีน